เอาละครับ เสียงระฆังยกแรกดังขึ้นแล้วนะ สู่สังเวียน เรื่องราวเบื้องหลังความสำเร็จของยูนิคอร์นไทย ที่หลายคนอาจจะรู้จักชื่อ แต่ยังไม่เคยสัมผัสถึงจังหวะใจ ที่ต้องผ่านการฝึกฝน และเดิมพันด้วยทุกสิ่ง กว่าจะยืนหยัดอยู่ได้บนเวทีโลก มาทำความรู้จักกับผู้ท้าชิงรายล่าสุดที่กำลังเป็นที่พูดถึงในวงการกีฬาบ้านเรา เขาคือ ONE Championship หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า ONE ก่อตั้งมาตั้งแต่วันที่ 14 กรกฎาคม ปี 2554 ที่ประเทศสิงคโปร์ โดยมีผู้ก่อตั้งร่วมและประธานเจ้าหน้าที่บริหารร่วม เป็นคนไทยที่ชื่อ คุณชาตรีสิทธิยอดธง ลองคิดดูนะ จากวันแรกเมื่อ 10 กว่าปีก่อน ONE ได้ไต่เต้าขึ้นมาจนกลายเป็นองค์กรกีฬาต่อสู้ ที่มีมูลค่าทางธุรกิจสูงสุดเป็นอันดับ 4 ของโลกประจำปี 2567 โดยการจัดอันดับของนิตยสาร Forbes มูลค่าที่ประเมินกันเนี่ยมากกว่า 37 พันล้านบาท ไม่ใช่แค่หลักร้อยหลักพันล้าน แต่หลักหมื่นล้านเลยนะ ความสำเร็จนี้ไม่ได้มาง่ายๆ ONE เผยแพร่การแข่งขันไปสู่สายตาชาวโลกไปกว่า 190 ประเทศทั่วโลก มีผู้รับชมรวมกันมากกว่า 2,700 ล้านคน ลองจินตนาการถึงผู้ชมในสนามใหญ่ๆทั่วโลกมารวมกันสิ นอกจากความยิ่งใหญ่ระดับโลกแล้ว ONE ยังมีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยด้วยนะ ทั้งผ่านการจ้างงาน การท่องเที่ยว และการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมมวยไทย
ผมเป็นอยู่กับมวยไทยอยู่ในใจอยู่ในเลือดผม และผมคิดคิดคิดโอเคทำไมผมกลับมาจริง ๆ เพราะว่าผมมากลับมาใจชาตินิยม ผมอยากช่วยประเทศเรามรดกของเรา ผมอยากให้แรงบันดาล70 ล้านคน ดูมรดกของเรากลายเป็นมรดกโลกกับฮีโร่ของเรา ในประวัติศาสตร์มวยไทยนะ และวันนี้ด้วย
มาถึงไฮไลท์สำคัญ เสียงระฆังยกแห่งประวัติศาสตร์ ดังขึ้นอีกครั้ง สื่อใหญ่ในไทยอย่างไทยรัฐและมติชน รายงานข่าวชิ้นเดียวกัน เมื่อวันที่ 11 มิถุนายน 2568 ว่า ONE Championship สร้างประวัติศาสตร์ ขึ้นแท่นยูนิคอร์นรายแรกของวงการกีฬาไทย คำว่ายูนิคอร์นเนี่ย เป็นคำที่เราได้ยินบ่อยขึ้นในแวดวงสตาร์ทอัพ มันหมายถึงสตาร์ทอัพระดับโลก ที่มีมูลค่าบริษัทเกิน 1,000 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 33,000ถึง36,000 ล้านบาท แล้ว ONE Championship เนี่ย ขึ้นเป็นยูนิคอร์นมาตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 2018 แล้วนะ แต่เอ๊ะ แต่เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าใครติดตามข่าวสารวงการสตาร์ทอัพไทยมาก่อน อาจจะจำได้ว่าเคยมีข่าวเรื่องยูนิคอร์นตัวแรกของประเทศไทยในปี 2021 ตอนนั้นมีสตาร์ทอัพไทยเกิดขึ้นเป็นยูนิคอร์นถึง 3 รายด้วยกันนะ คือ Flash Express Ascend Money และ Bitkub และแหล่งข่าวหลายแห่งในช่วงนั้นระบุชัดเลยว่า Flash Express คือยูนิคอร์นตัวแรกของประเทศไทย ด้วยมูลค่าบริษัทที่ทะลุ 30,000 ล้านบาทในเดือนพฤษภาคมปี 2021 แล้วทีนี้ ONE Championship เป็นยูนิคอร์นรายแรกของวงการกีฬาไทย มันต่างกันยังไง ก็ต้องบอกว่าแหล่งข่าวที่เผยแพร่ในปี 2021 หรือต้นปี 2022 เนี่ย พูดถึงยูนิคอร์นไทยที่เพิ่งถือกำเนิดขึ้นในช่วงนั้น และ Flash Express คือรายแรกในภาพรวมของประเทศที่ถึงจุดนั้น และส่วนแหล่งข่าวล่าสุดในปี 2025 เน้นย้ำไปที่วงการกีฬาไทย ซึ่ง ONE Championship ที่นำโดยคนไทย และเป็นแพลตฟอร์มกีฬาต่อสู้ระดับโลก ที่เป็นยูนิคอร์นตั้งแต่ปี 2018 ก็ถือเป็นยูนิคอร์นรายแรกที่มาจากอุตสาหกรรมกีฬาของไทย ดังนั้น มันคือการมองจากคนละมุมและคนละช่วงเวลา Flash คือยูนิคอร์นไทยรายแรก ในภาพรวมที่แจ้งเกิดในปี 2021 ในขณะที่ ONE คือยูนิคอร์นในวงการกีฬารายแรกของไทย ที่ถึงสถานะยูนิคอร์นมาตั้งแต่ปี 2018 และได้รับการยอมรับในฐานะนี้จากแหล่งข่าวในปี 2025 การเป็นยูนิคอร์นมันดูยิ่งใหญ่ใช่ไหม มูลค่าหลายหมื่นล้าน แต่กว่าจะมาถึงจุดนี้ การเดินทางของสตาร์ทอัพหรือแม้แต่องค์กรระดับโลกมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบหรอกนะ มันมียกที่สาหัสเอามากๆ เหมือนในการต่อสู้เลย การสร้างองค์กรอย่าง ONE Championship เนี่ยนะ ไม่ต่างจากการต่อสู้บนเวทีจริง ๆ เบื้องหลังความยิ่งใหญ่ที่ทุกคนเห็น มันมีทั้งหมัดที่หนัก รอต้องรับ มีบาดแผลที่ไม่มีใครรู้ และมีบทเรียนที่แลกมาด้วย การล้มแล้วลุกซ้ำๆ ONE เนี่ยไม่ได้นำเสนอแค่มวยไทยนะ แต่มีทั้งคิกบ็อกซิ่ง MMA และ e-sports เพราะการจะพาองค์กรไปสู่ระดับโลกต้องสู้หลายยก พวกเขาไม่ใช่แค่จัดการแข่งขัน แต่สร้างประสบการณ์ครบวงจร ทั้งแสงสีเสียง และการถ่ายทอดสดที่มีคุณภาพ การดูแลนักกีฬาอย่างเป็นธรรม และยังมอบผลตอบแทนที่เหมาะสม และการสื่อสารกับแฟนๆ อย่างต่อเนื่องเนี่ยทำให้แฟนกีฬาศิลปะ การต่อสู้ และเกมมิ่ง รับชมเชื่อมโยงถึงกันได้ทั่วโลก เหมือนยกสุดท้าย ทั้งหมดนี้สอนอะไรเราบ้าง เบื้องหลังฉากหน้า ความสำเร็จที่เราเห็นมันดูยิ่งใหญ่เนี่ย มันเหมือนนักมวยที่ต้องเจอหมัดหนักๆ ล้มแล้วต้องลุกให้ไว ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ตามสถานการณ์ที่เราเจอมา มีอุปสรรค มีช่วงที่ล้ม แต่สิ่งที่สำคัญคือ การมีจังหวะใจที่แข็งแกร่ง การพร้อมจะเรียนรู้จากความผิดพลาด การปรับตัวให้เร็ว และการไม่ยอมแพ้ เรื่องราวของ ONE Championship ในฐานะยูนิคอร์นรายแรกของวงการกีฬาไทยที่ก้าวสู่เวทีโลกเนี่ย แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของคนไทย ที่สามารถสร้างธุรกิจระดับโลกได้และเบื้องหลังความยิ่งใหญ่ที่เปล่งประกาย มักจะมีหยาดเหงื่อ แรงกาย แรงใจและบทเรียนแสนสาหัสซ่อนอยู่เสมอ ตอนนี้ ONE Championship ได้ยกระดับมวยไทยทั้งระบบทำให้มวยไทยกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของชาติ ไม่ใช่แค่ ONE ที่ทำได้ แต่ ONE Championship เพียงช่วยเปลี่ยนคำว่า มวย ให้กลายเป็นภาษาที่คนทั้งโลกฟังออก ความสำเร็จทั้งหมดนี้ไม่อาจเกิดได้จากเพียงสิ่งเดียวแน่นอน แต่เพราะมันเกิดจากทุกแรงที่ช่วยผลักดัน และเพราะทุกคนรวมถึง ONE หวังว่าเรื่องราวนี้จะจุดประกายอะไรบางอย่างในตัวคุณนะ บางทีต้องนี้คุณอาจจะยังไม่เป็นผู้ชนะ แต่ขออย่างเดียว อย่าเพิ่งรีบยอมแพ้ เพราะว่าบางทีหมัดที่เจ็บที่สุดในชีวิต ก็อาจเป็นหมัดที่พาเราไปยืนในจุดที่เราไม่เคยคิดว่าจะถึงก็ได้ วันนี้หมดเวลาแล้ว เจอกันใหม่ในตอนต่อไป ก็ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ 5wed Podcast ขอขอบคุณที่รับฟังจนจบ สวัสดีครับ